ในความเงียบสงบอันไร้ที่สิ้นสุดของจักรวาล มีเครื่องจักรย้อนเวลาที่เที่ยงตรงและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะรู้จักซ่อนอยู่ นั่นคือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เราเห็นอยู่ทุกเมื่อ แสงดาวแต่ละจุดที่คุณมองเห็น คือผู้ส่งสารจากอดีตกาลที่เดินทางข้ามมหาสมุทรแห่งอวกาศและเวลามาถึงดวงตาของคุณ แสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ยังต้องใช้เวลากว่า สี่ ปี แต่เมื่อเราใช้เครื่องมือที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เราก็สามารถมองเห็นแสงที่เดินทางมาไกลกว่านั้นได้ ไกลนับพันล้านปีแสง นี่คือความเป็นจริงพื้นฐานทางฟิสิกส์ ยิ่งเรามองออกไปไกลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมองย้อนกลับไปในอดีตได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเท่านั้น เปรียบเสมือนกับการเปิดดูอัลบั้มภาพถ่ายของจักรวาล ซึ่งในหน้าแรกๆก็คือภาพของเอกภพในวัยเยาว์นั่นเอง เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เราพยายามอ่านเรื่องราวในหน้าแรกๆเหล่านั้น แต่ตัวอักษรเหล่านั้นมันเลือนลางเหลือเกิน และถูกเขียนด้วยภาษาที่เราไม่คุ้นเคย เมื่อเอกภพขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง แสงจากดาราจักรยุคเริ่มแรกก็ถูกยืดออกไปอีกในระหว่างการเดินทางอันยาวนาน ทำให้แสงที่มองเห็นได้กลับกลายเป็นแสงอินฟราเรดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และยากต่อการตรวจจับ จนกระทั่งการมาของดวงตาคู่ใหม่แห่งมวลมนุษยชาติ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออ่านภาษาที่หายไปของจักรวาลนี่เอง และเมื่อเจมส์เว็บจ้องมองเข้าไปในความมืดมิดที่ลึกที่สุดอยู่นั่นเอง มันก็ได้ค้นพบกับเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน จากการรวบรวมแสงที่เดินทางมานานกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านปี เจมส์เว็บได้เผยเห็นถึงโครงสร้างขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน มันคือเครือข่ายของดาราจักรอย่างน้อยๆ ยี่สิบ แห่งที่เชื่อมร้อยกันเป็นสายราวกับเถาวัลย์ในจักรวาลยุคเริ่มต้น นักวิทยาศาสตร์จึงขนานนามมันว่า เถาวัลย์แห่งจักรวาล แต่สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดไม่ใช่แค่ขนาดของมัน แต่คือธรรมชาติของดาราจักรที่องค์ประกอบดาราจักรส่วนใหญ่ในโครงสร้างโบราณนี้กลับเป็นดาราจักรที่สงบนิ่งที่มีมวลมหาศาลและแก่ชราลงแล้ว กล่าวคือพวกมันแทบจะไม่มีกระบวนการสร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่เลย นี่คือปริศนาที่ท้าทายทุกสิ่งที่เราเข้าใจ มันเปรียบเสมือนกับการค้นพบซากเมืองโรมันที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่อยู่ในชั้นใต้ดินทางโบราณคดีที่เราควรจะพบเพียงแค่กระท่อมไม้หลังเล็กๆเท่านั้น การมีอยู่ของเถาวัลย์แห่งจักรวาลเป็นมากกว่าแค่การค้นพบจุดสว่างใหม่บนแผนที่จักรวาล แต่มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ขัดแย้งกันโดยตรงกับแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดของเรา เช่น Illustrious ที เอ็น จี ซึ่งเคยทำนายไว้ว่ากระบวนการก่อสร้างมหานครดาราจักรและทำให้มันแก่ชราลงนั้นควรจะต้องใช้เวลายาวนานกว่านี้มาก การค้นพบนี้ไม่ใช่แค่การค้นพบแล้วค้นพบเลย แต่มันได้นำไปสู่คำถามใหม่ๆที่ทรงพลังกว่าเดิม มันบังคับให้เราต้องกลับไปทบทวนเรื่องราวการกำเนิดของเราเอง และตั้งคำถามว่าในหน้าแรกๆของประวัติศาสตร์จักรวาลนั้น ยังมีเรื่องราวที่น่าแปลกประหลาดเช่นนี้อยู่อีกมากน้อยเพียงใดที่ซ่อนอยู่ และเราขอให้เราได้ไปค้นพบมัน ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ผมขอฝากโปรเด็ดที่คุณจะพลาดไม่ได้กับ YouTube Premium ที่ตอนนี้มีโปรเบาๆเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดคือโปร YouTube Premium แบบยาวๆ จัดทีเดียว สอง ปีเต็มเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด่วนเลยจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบ สิทธิ์ต่อวันเท่านั้น หากสนใจก็ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Sci Ways ด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษโดยเฉพาะ เพื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเถาวัลย์แห่งจักรวาลคืออะไร เราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับโครงสร้างในจักรวาลกันเสียก่อน ลองจินตนาการว่าคุณได้สวมบทบาทเป็นซูเปอร์แมนที่กำลังบินอยู่เหนือโลกในยามค่ำคืน แน่นอนว่าคุณจะได้เห็นแสงไฟจากเมืองต่างที่เชื่อมต่อๆกันด้วยถนนสายหลักที่สว่างไสว แล้วก่อตัวเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อน ในจักรวาลก็เช่นกัน ดาราจักรไม่ได้กระจายตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่พวกมันเกาะกลุ่มกันตามเส้นใยของสสารมืดที่มองไม่เห็น และก่อตัวเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์ที่เรียกว่า ใยจักรวาล Cosmic Web และเถาวัลย์แห่งจักรวาลก็คือส่วนหนึ่งของเส้นใยอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ที่เราเพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นครั้งแรกในอดีตอันไกลโพ้นของมัน ตามนิยามที่ปรากฏอยู่ในงานวิจัยหลัก ซึ่งตีพิมพ์อยู่ในวารสาร Astronomy and Astrophysics เถาวัลย์แห่งจักรวาลคือโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอยู่จริง ณ ตำแหน่งที่แม่นยำที่สุดในเอกภพ ด้วยค่าการเลื่อนไปทางแดงที่ Z เท่ากับ สามจุดสี่สี่ ตัวเลขนี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงรหัสทางเทคนิค แต่มันคือพิกัดที่สำคัญที่สุดในการเดินทางข้ามเวลาของเรา มันบ่งชี้ว่าแสงที่เรากำลังเห็นจากโครงสร้างนี้ ได้เดินทางออกจากต้นกำเนิดของมันมาเป็นเวลานานถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านปีแล้ว ดังนั้นเราจึงกำลังเห็นภาพของมันเมื่อเอกภพขณะมีอายุเพียงประมาณ สองพันสองร้อย ล้านปีเท่านั้น ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังยาววัยอย่างยิ่ง เมื่อเทียบกับอายุปัจจุบันของเอกภพที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปี องค์ประกอบของมันน่าทึ่งอย่างยิ่ง จากการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลสเปกตรัมโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันอย่างแน่ชัดแล้วว่ามีดาราจักรอย่างน้อยๆ ยี่สิบ แห่งที่โคจรอยู่ในระยะทางเดียวกัน และเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างนี้จริง แต่นี่อาจเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เพราะข้อมูลจากภาพถ่ายยังชี้เห็นถึงกลุ่มก๊าซและดาราจักรอื่นๆอีกจำนวนมาก ที่น่าจะเป็นสมาชิกของเถาวัลย์แห่งนี้ด้วย แต่ที่น่าตกตะลึงที่สุดคือขนาดของมัน โครงสร้างนี้ทอดยาวเป็นเส้นต่อเนื่องในอวกาศเป็นระยะทางกว่า สิบสาม ล้านปีแสง เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจน ดาราจักรทางช้างเผือกของเรามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงประมาณ หนึ่งแสน ปีแสงเท่านั้น นั่นหมายความว่าเถาวัลย์แห่งจักรวาลนี้ก็จะมีความยาวมากกว่าขนาดดาราจักรของเราถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า มันไม่ได้เป็นกระจุกดาราจักรทรงกลมที่หนาแน่นเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคย แต่เป็นสายใยที่เชื่อมโยงดาราจักรต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน เปรียบดังกับเถาองุ่นที่เลื้อยไปตามโครงสร้างค้ำยันที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือเส้นใยของสสารมืดนั่นเอง นี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นสำคัญที่แสดงเห็นว่าโครงข่ายใยจักรวาลนั้นได้ก่อตัวขึ้นอย่างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วตั้งแต่ในยุคเริ่มต้นของประวัติศาสตร์จักรวาล การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นี้เปรียบได้ดังกับการค้นพบขุมทรัพย์ในตำนานที่สาบสูญและเถาวัลย์แห่งจักรวาลก็คือขุมทรัพย์นั่น และลายแทงที่นำเราไปสู่มันก็ไม่ได้ถูกวาดไว้บนกระดาษ แต่ถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะบริเลียมเคลือบทองคำ และโคจรอยู่ในความมืดมิดอันหนาวเย็นของจักรวาล ณ จุดที่ห่างไกลจากโลก หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลเมตร ลายแทงหรือแผนที่นั้นคือกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ เหตุผลที่การค้นพบนี้ยังต้องรอคอยการมาถึงเจมส์เว็บนั้น อยู่ในหลักการพื้นฐานของฟิสิกส์จักรวาล ดังที่เราได้กล่าวไปแล้วว่า เอกภพกำลังขยายตัว และการขยายตัวนี้เองที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับปริซึมแห่งกาลเวลา มันได้ยืดคลื่นแสงจากดาราจักรที่อยู่ห่างไกลออกไป แสงที่เคยเป็นแสงอัลตราไวโอเลตหรือแสงที่มองเห็นได้ เมื่อหลายพันล้านปีก่อน แต่เมื่อแสงเหล่านั้นเดินทางมาถึงเราในปัจจุบัน มันกลับถูกยืดออกจนกลายเป็นแสงอินฟราเรด ซึ่งเป็นคลื่นความร้อนที่ดวงตาของมนุษย์ หรือแม้แต่ดวงตาอันเฉียบคมของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนัก ฮับเบิลเปรียบเสมือนกับนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้ทำแผนที่ชายฝั่งของทวีปที่ไม่รู้จัก แต่เจมส์เว็บคือเรือดำน้ำลำแรกที่สามารถดำดิ่งลงไปสำรวจความลึกลับใต้ผืนน้ำนั้นได้ การค้นพบเถาวัลย์แห่งจักรวาลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการมองเห็นไกลขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการมองเห็นในภาษาของแสงที่ถูกต้อง การค้นพบนี้สำเร็จได้ด้วยการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ของเครื่องมือสองชิ้นบน James Webb Telescope เครื่องมือแรกกล้องถ่ายภาพอินฟราเรดย่านใกล้ หรือ Near Infrared Camera หรือ NIRCam นี่คือแผนที่ขุมทรัพย์ของเรา NIRCam ได้ทำหน้าที่เป็นดวงตาหลักในการสำรวจพื้นที่เป้าหมาย มันถ่ายภาพท้องฟ้าในบริเวณกว้างด้วยความไวแสงที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อระบุตำแหน่งของดาราจักรที่ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกล และมีแสงสีแดงจัด ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้เบื้องต้นว่ามันอาจเป็นวัตถุจากเอกภพยุคเริ่มต้น ในกรณีของเถาวัลย์แห่งจักรวาล NIRCam ได้ทำแผนที่ความหนาแน่นของดาราจักรในบริเวณที่เรียกว่า Extended Gloss Strip และพบว่ามีบริเวณหนึ่งที่ดาราจักรเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่นผิดปกติ นี่คือจุดที่เครื่องหมายกากบาทของเราจะถูกเขียนทับลงไปบนแผนที่ เพื่อเป็นการบอกกับทีมวิจัยว่าจงขุดที่จุดนี้ เครื่องมือที่สอง Spectrograph อินฟราเรดย่านใกล้ Near Infrared Spectrograph หรือ NIRSpec หาก NIRCam คือแผนที่ NIRSpec ก็คือเครื่องมือตรวจสอบอายุทางธรณีวิทยาที่แม่นยำที่สุด หลังจากที่ระบุตำแหน่งเป้าหมายได้แล้ว นักดาราศาสตร์ก็ใช้ NIRSpec เพื่อทำการผ่าตัดแสงจากดาราจักรแต่ละดวง มันสามารถแยกแสงดาวออกเป็นแถบสีรุ้งหรือสเปกตรัม ซึ่งในแถบสีนั้นก็จะมีลายนิ้วมือ ทางเคมีและฟิสิกส์ซ่อนอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวัดการเลื่อนไปทางแดงที่แม่นยำของดาราจักรแต่ละแห่งได้อย่างเที่ยงตรง NIRSpec มีความสามารถที่น่าทึ่งที่เรียกว่า Micro Shutter Array ซึ่งเป็นแผงหน้าต่างจิ๋วขนาดเท่าเส้นผมมนุษย์จำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาน ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถวัดสเปกตรัมของดาราจักรนับร้อยแห่งได้พร้อมกันในการสังเกตการเพียงครั้งเดียว และนี่คือขั้นตอนการตัดสินชี้ขาดที่ยืนยันว่าดาราจักร ยี่สิบ แห่งนั้นไม่ได้เพียงดูเหมือนจะอยู่ใกล้กันบนแผนที่ แต่ทั้งหมดนั้นมีค่า Redshift ที่ Z ประมาณ สามจุดสี่สี่ เท่ากัน นั่นคือหลักฐานที่มัดแน่นว่าพวกมันคือส่วนหนึ่งของโครงสร้างเดียวกันจริง ในอดีตอันไกลโพ้น ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักดาราศาสตร์อย่างเวสโต สลิฟเฟอร์ และต่อมาคือเอ็ดวิน ฮับเบิล ได้ทำการสังเกตการณ์ที่น่าตกตะลึง พวกเขาพบว่าดาราจักรส่วนใหญ่ในเอกภพที่เรามองเห็นล้วนแสดงค่าการเลื่อนไปทางแดงแทบทั้งสิ้น และที่สำคัญคือยิ่งดาราจักรที่อยู่ไกลออกไปมากเท่าไหร่ ค่าการเลื่อนไปทางแดงของมันก็ยิ่งสูงขึ้นตาม นี่ไม่ใช่การเคลื่อนที่แบบสุ่ม แต่เป็นรูปแบบที่เป็นระบบระเบียบอย่างชัดเจน การค้นพบนี้ได้นำไปสู่ข้อสรุปที่ปฏิวัติวงการ นั่นคือเอกภพไม่ได้หยุดนิ่ง แต่กำลังขยายตัวอยู่ตลอดเวลา และในกระบวนการขยายตัวนี้มันก็ได้ยืดคลื่นแสงที่เดินทางอยู่ภายในนี้ให้ยาวขึ้นด้วย ดังนั้นค่าการเลื่อนไปทางแดงเชิงจักรวาลวิทยา จึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของเรา และเป็นนาฬิกาที่บอกให้เรารู้ว่าเรากำลังมองย้อนกลับไปในอดีตไกลเพียงใด ค่า Redshift ที่สูงขึ้นก็หมายถึงระยะทางที่ไกลขึ้น และอดีตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราสามารถมองย้อนไปในเวลาได้ เราก็ต้องเผชิญหน้ากับคำถามต่อไปว่า สิ่งที่เราเห็นในอดีตกาลนั้นคืออะไร ในเถาวัลย์แห่งจักรวาลสิ่งที่เราค้นพบคือดาราจักรชนิดพิเศษที่เรียกว่าดาราจักรสงบซึ่งเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเราอย่างยิ่ง ลองนึกภาพเปรียบเทียบดาราจักรกับเมืองเมืองที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วจะเต็มไปด้วยกับการก่อสร้างมีเสียงดังอึกทึกมีพลังงานมหาศาลและมีประชากรวัยหนุ่มสาวจำนวนมากนี่คือภาพของดาราจักรที่กำลังก่อกำเนิดดาวฤกษ์มันเต็มไปด้วยกลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดยักษ์ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาดาราจักรเหล่านี้จึงส่องสว่างด้วยแสงสีฟ้าจากดาวฤกษ์อายุน้อยที่ร้อนแรงและมีมวลมาก ในทางกลับกันลองนึกถึงมหานครที่เติบโตเต็มที่แล้วสภาพเช่นนี้การก่อสร้างขนาดใหญ่ก็จะหยุดลงเมืองจะเข้าสู่สภาวะที่มั่นคงประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัยกลางคนนี่คือภาพของดาราจักรที่สงบมันคือดาราจักรที่เกษียณจากการก่อสร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่วัตถุดิบเชื้อเพลิงอย่างก๊าซเย็นก็ได้ถูกใช้ไปจนหมด หรืออาจถูกกลไกบางอย่างเช่นลมจากหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ใจกลางพัดพาออกไปดาราจักรชนิดนี้จึงเหลือแต่เพียงดาวฤกษ์อายุมากที่เย็นกว่าและมีสีแดงกว่าทำให้ตัวดาราจักรโดยรวมมีสีแดงและดูเหมือนหลับไหลหรือสงบลง ความน่าฉงนของการค้นพบเถาวัลย์จักรวาลอยู่ที่การพบมหานครที่เกษียณแล้วเหล่านี้จำนวนมากในยุคที่เอกภพยังคงเต็มไปด้วยเมืองที่กำลังก่อสร้างการปรากฏตัวของดาราจักรที่สงบนิ่งที่มีมวลมหาศาลในเอกภพที่มีอายุเพียง สองพันสองร้อย ล้านปีเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจอย่างยิ่งมันบ่งชี้ว่ากระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การรวบรวมมวลสารการก่อกำเนิดของดาวฤกษ์อย่างบ้าคลั่งไปจนถึงการดับหรือการหยุดสร้างดาวจะต้องเกิดขึ้นภายในช่วงเวลาที่สั้นอย่างไม่น่าเชื่อมันเหมือนกับการค้นพบซากโครงกระดูกไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่โตเต็มวัยแต่กลับอยู่ในชั้นหินที่มีอายุเก่าแก่กว่าที่ไดโนเสาร์ชนิดนี้ควรจะถือกำเนิดขึ้นมาเสียอีก หลักฐานนี้บังคับให้นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ต้องกลับไปทบทวนทฤษฎีวิวัฒนาการของดาราจักรใหม่อีกครั้งเพราะดูเหมือนว่าจักรวาลในวัยเยาว์นั้นมีประสิทธิภาพในการสร้างและทำให้ดาราจักรได้เติบโตจนแก่ชราได้รวดเร็วกว่าแบบจำลองใดๆที่เคยทำนายไว้ แนวคิดเรื่องโครงสร้างขนาดใหญ่และกระจุกดาราจักรเริ่มแรกนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ก่อนหน้าการมาถึงของเจมส์เว็บนักดาราศาสตร์ก็เคยได้ค้นพบกับโครงสร้างในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนี้มาแล้วหลายแห่งโดยใช้กล้องโทรทัศน์ทั้งภาคพื้นดินบนโลกและในอวกาศหนึ่งในตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดก็คือ กระจุกดาราจักรใยแมงมุม Spider Web Protocluster ซึ่งถูกตั้งชื่อตามดาราจักรวิทยุขนาดใหญ่ที่ใจกลางซึ่งดูเหมือนกำลังจับกินดาราจักรข้างเคียงคล้ายกับแมงมุมที่อยู่ใจกลางใยของมัน โครงสร้างนี้เป็นเป้าหมายในการศึกษาที่สำคัญมานานหลายปี และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้เข้าใจถึงกระบวนการก่อตัวของกระจุกดาราจักรในเอกภพยุคแรกได้เป็นอย่างดี แต่การค้นพบเถาวัลย์แห่งจักรวาลก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ความแตกต่างระหว่างสองโครงสร้างนี้คือกุญแจสำคัญ ที่ไขความลับว่าทำไมเถาวัลย์แห่งจักรวาลจึงเป็นการค้นพบที่สำคัญถึงเพียงนี้ เราจะมาดูที่ลักษณะทางกายภาพของกระจุกดาราจักรใยแมงมุมกัน โดยโครงสร้างนี้มีค่า Redshift หรือค่า Z อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งหก ซึ่งก็หมายความว่าเรากำลังมองเห็นภาพของมันเมื่อเอกภพมีอายุประมาณ สามพัน ปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านปีก่อน สถานที่แห่งนี้จึงใหม่กว่าภาพที่เราเห็นจากเถาวัลย์แห่งจักรวาลถึงประมาณ แปดร้อย ล้านปี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ องค์ประกอบของมันเต็มไปด้วยดาราจักรที่ยังคง active อยู่ หรือคือดาราจักรเหล่านี้กำลังก่อกำเนิดดาวฤกษ์ดวงใหม่อย่างดุเดือด และหลายแห่งก็ยังมีหลุมดำมวลยิ่งยวดอยู่ที่ใจกลางของพวกมันด้วย ที่กำลังปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล ใยแมงมุมนี้จึงเปรียบเสมือนกับภาพของมหานครที่กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้าง ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและพลังงานอันเหลือล้น ทีนี้เรากลับมาดูที่เถาวัลย์แห่งจักรวาลกันต่อ ในทางกลับกันเถาวัลย์แห่งจักรวาลมีค่า Redshift อยู่ที่ Z ประมาณ สามจุดสี่สี่ ซึ่งหมายความว่าสถานที่แห่งนี้มีความเก่าแก่กว่ามาก และที่น่าประหลาดใจก็คือมันกลับเต็มไปด้วยดาราจักรที่สงบนิ่ง นี่คือข้อขัดแย้งที่น่าทึ่ง เราได้พบกับเมืองที่เก่าแก่กว่า แต่กลับดูมีวิวัฒนาการที่ล้ำหน้ากว่าเมืองที่ใหม่กว่าเสียอีก ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในทางวิทยาศาสตร์ คือช่วงเวลาที่การสังเกตการซึ่งมาจากธรรมชาติโดยตรง ขัดแย้งกับทฤษฎีหรือแบบจำลองที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่ มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลกระซิบบอกกับเราว่าสิ่งที่คุณคิดว่ารู้ยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด การค้นพบเถาวัลย์แห่งจักรวาลได้นำเราไปสู่ช่วงเวลาเช่นนั้นอย่างแท้จริง มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้นพบโครงสร้างใหม่ แต่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ท้าทายองค์ความรู้ที่เราสั่งสมกันมานานหลายทศวรรษผ่านการสร้างจักรวาลจำลองในคอมพิวเตอร์ ลองจินตนาการตามภาพนี้ หากคุณต้องการทำความเข้าใจว่าแม่น้ำสายหนึ่งก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร คุณคงไม่สามารถนั่งเฝ้าดูมันเป็นเวลานานหลายล้านปีได้ แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือการสร้างแบบจำลองขนาดเล็กในห้องปฏิบัติการ แล้วก็ใส่ปัจจัยต่างๆที่คุณรู้เข้าไป เช่นความลาดชันของพื้นที่ ชนิดของดิน ปริมาณน้ำฝน แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานเพื่อดูว่าผลลัพธ์จะออกมาใกล้เคียงกับแม่น้ำจริงหรือไม่ ในทางจักรวาลวิทยาเราก็ทำเช่นนั้น เราได้สร้างจักรวาลในกล่องขึ้นมาโดยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุด แบบจำลองเหล่านี้เราเรียกว่าการจำลองเชิงจักรวาลวิทยา และหนึ่งในแบบจำลองที่ซับซ้อนและละเอียดและประสบความสำเร็จที่สุดในยุคของเรามีชื่อว่า Illustris ที เอ็น จี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวอร์ชันที่ใหญ่ที่สุดคือ ที เอ็น จี ส สามร้อย ที เอ็น จี สามร้อย ไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่มันคือความพยายามครั้งใหญ่ในการจำลองประวัติศาสตร์ของเอกภพทั้งหมด ตั้งแต่หลังเหตุการณ์บิ๊กแบงจวบจนถึงปัจจุบัน แบบจำลองนี้ถูกบรรจุไปด้วยกฎฟิสิกส์ต่างๆ ทั้งหมดที่เรารู้จักเข้าไป ตั้งแต่แรงโน้มถ่วง พลศาสตร์ของก๊าซ การก่อกำเนิดของดาวฤกษ์และหลุมดำ และอิทธิพลของสสารมืดและพลังงานมืด และผลลัพธ์ที่ได้คือจักรวาลเสมือนจริงที่มีความสมจริงอย่างน่าทึ่ง และมันสามารถสร้างดาราจักรและโครงข่ายใยจักรวาลที่มีลักษณะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ในเอกภพในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ที เอ็น จี สามร้อย จึงเปรียบเสมือนกับหนังสือประวัติศาสตร์จักรวาลฉบับสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เรามี ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของดาราจักรที่ควรจะก่อตัว และมีวิวัฒนาการอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป และนี่คือจุดที่เรื่องราวกลับตาลปัตร ตามหนังสือประวัติศาสตร์ฉบับ ที เอ็น จี สามร้อย นั้น การก่อกำเนิดของดาราจักรขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่มันจะกลายเป็นดาราจักรสงบ นั้นจะต้องเป็นกระบวนการที่เชื่องช้าและจะต้องใช้เวลาที่ยาวนาน ดังนั้น ที เอ็น จี สามร้อย จึงทำนายว่าเราควรจะได้พบกับดาราจักรสงบนิ่งมวลมากจำนวนมากในยุคที่ใหม่กว่าของเอกภพ หรือที่ค่าการเลื่อนไปทางแดงที่ต่ำกว่ามาก แต่เถาวัลย์แห่งจักรวาลกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง การค้นพบโครงสร้างที่เต็มไปด้วยดาราจักรสงบมวลมากณค่า Redshift Z เท่ากับ สามจุดสี่สี่ ซึ่งเป็นช่วงที่เอกภพยังมีอายุเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอายุปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันโดยตรงกับการทำนายของแบบจำลอง ที เอ็น จี สามร้อย มันเปรียบเสมือนกับการค้นพบซากเมืองโรมันที่สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น แต่ความจริงที่ปรากฏจากการสังเกตการกลับบอกกับเราว่า เอกภพสามารถสร้างมหานครดาราจักรและทำให้มันแก่ชราลงไปได้อย่างรวดเร็วกว่าที่หนังสือประวัติศาสตร์ฉบับที่ดีสุดของเราคาดการไว้มาก การค้นพบเถาวัลย์แห่งจักรวาลได้ชี้เห็นอย่างชัดเจนว่าจะต้องมีกลไกทางฟิสิกส์บางอย่างที่แบบจำลองของเรายังขาดหายไป หรือประเมินประสิทธิภาพของมันไว้ต่ำเกินไป มันได้จุดประกายคำถามใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักทฤษฎี กลไกการดับของดาราจักรที่เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมอาจทำงานได้เร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ใช่ไหม หรือว่าพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ใจกลางของดาราจักรนั้นมีบทบาทสำคัญในการขับไล่ก๊าซเชื้อเพลิงออกไปตั้งแต่ยุคเริ่มต้นมากกว่าที่เราเคยรู้ การยืนยันการมีอยู่ของเถาวัลย์แห่งจักรวาลเป็นเพียงบทแรกของเรื่องราวเท่านั้นสำหรับทีมวิจัยที่นำโดย Shuowen Jin นี่คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขามีแผนจะใช้เวลาอันมีค่าของกล้องอวกาศเจมส์เว็บอีกครั้งเพื่อหันกลับไปจ้องมองโครงสร้างอันน่าทึ่งนี้อย่างละเอียด แต่ครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เพื่อการยืนยันการมีอยู่แล้ว แต่เพื่อทำการชันสูตรในทุกมิติ เป้าหมายถัดไปคือการศึกษาดาราจักรสมาชิกแต่ละแห่งอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์การก่อกำเนิดดาวฤกษ์ของพวกมัน และค้นหาคำตอบว่ากลไกใดที่ทำให้พวกมันสงบลงอย่างรวดเร็ว ภารกิจที่น่าตื่นเต้นที่สุดในอนาคตคือ การพยายามที่จะทำแผนที่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น นั่นคือโครงข่ายของสสารมืดที่เชื่อกันว่าเป็นกระดูกสันหลังของเถาวัลย์นี้ ดาราจักรที่เราเห็นก็เปรียบเสมือนกับแสงไฟที่ประดับอยู่บนต้นคริสต์มาส แต่โครงสร้างที่แท้จริงที่ยึดโยงทุกอย่างเอาไว้ด้วยกัน คือกิ่งก้านของสสารมืดที่มองไม่เห็น นักวิทยาศาสตร์จะพยายามทำแผนที่การกระจายตัวของสสารมืด โดยการศึกษาผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงของมันที่มีต่อแสงของวัตถุที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งช่วยเราเข้าใจได้อย่างแท้จริงว่ามหานครแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นอยู่บนรากฐานแบบใด นอกจากนี้การสำรวจเพิ่มเติมช่วยยืนยันสถานะของดาราจักรผู้ต้องสงสัยอื่นๆอีก ว่าพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างนี้ด้วยหรือไม่ ซึ่งจะทำให้เราจะได้เห็นขนาดและขอบเขตที่แท้จริงของมัน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเถาวัลย์แห่งจักรวาลเช่นนี้ นี่ถือเป็นความแปลกใหม่ หรือเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกมากเกี่ยวกับจักรวาลในยุคเริ่มแรก และอาจมีอะไรที่แปลกประหลาดกว่านี้ซ่อนอยู่อีกไหม คุณผู้ชมก็สามารถมาร่วมแสดงความเห็นกันสนุกๆได้เลยที่ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาในแบบที่ผมได้นำเสนอไป ชอบเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อวกาศ และเรื่องราวลึกลับต่างๆ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับคลิปที่มีสาระเช่นนี้ อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดทำรายการนี้ได้คงอยู่ต่อไปได้ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ